สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักสุขภาพ รักการออกกำลังกาย โดยเฉพาะเพื่อนๆที่ชอบการออกกำลังกายด้วยการวิ่งนะครับ ไม่ว่าจะการวิ่ง เพื่อสุขภาพ หรือการวิ่งเพื่อการแข่งขันตามงานต่างๆนะครับ วันนี้ ผมก็มีรองเท้าคู่ใหม่นะครับ จะมารีวิว หลังจากที่ผมได้ใส่ไปประมาณ เกือบ3 อาทิตย์นะครับ เพิ่งออกมาใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับ เมื่อต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมา นี่เลยนะครับ เป็นรองเท้า เรียกว่า เขาเขียนข้างๆว่า Q Kungfu Pro นะครับ หรือ ใน ภาษาจีนนะครับ เขามีชื่อว่านะครับรองเท้า Qiaodan flying รุ่นที่2นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่2รุ่นแรกนะครับออกมาเมื่อปีที่แล้วนะครับ ส่วนรุ่นนี้ Q Kungfu เรียกสั้นๆครับ Pro รุ่นที่2เพิ่งออกมา ได้เมื่อปลายเดือนกุมภาที่ผ่านมานี้เองนะครับ ผมก็เพิ่ง เอามาวิ่งประมาณได้3 อาทิตย์เห็นจะได้ครับ ความพิเศษของรองเท้าคู่นี้นะครับ ก็คือ อันแรกก็คือ มันมีแผ่นคาร์บอนครับเต็มแผ่นเสริมอยู่ตรงกลางนะครับ ตรงกลางระหว่างโฟมนะครับ และเป็นรองเท้าสัญชาติจีน ซึ่งราคาไม่แพงนะครับ ที่ผมอยากจะแนะนำ ข้อดีของมันนะครับ หลังจากที่ผมเอามาวิ่งแล้ว ปรากฏว่ารองเท้าคู่นี้ มีความ นุ่ม เด้งดีนะครับ แล้วก็เบา หลังจากวิ่งไปนะครับไม่ว่าจะวิ่ง5 กิโลหรือ10 กิโลปรากฏว่า เท้าเราก็ไม่เกิดความร้อนนะครับ สาเหตุที่ รองเท้าคู่นี้นุ่มเด้ง แล้วก็เบานี้ เพราะว่า มันเสริมแผ่นคาร์บอนตรงกลางนะครับทำให้เวลาเราวิ่งไปนะครับแต่ละก้าวนั้น เมื่อโฟมของมันนะครับทำหน้าที่ร่วมกับแผ่นคาร์บอนซึ่งเป็นแผ่นแข็งๆนะครับ จะทำให้ เกิดการเด้งขึ้นนะครับ ในแต่ละฝีก้าวของเรา ก็ทำให้เราเพิ่มความเร็วได้ นะครับ เราจะวิ่งได้ไวขึ้นกว่าเดิมและเบาขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะว่าการยกขาของเรา จะใช้น้ำหนักยกขาน้อยลงนะครับ ทำให้เราก้าวไปข้างหน้าไวขึ้นนะครับคู่นี้ อีกประการหนึ่งนะครับข้อดีของมัน ก็คือ เมื่อเราวิ่งแล้ว เพราะมันมีแผ่นคาร์บอนนั่นเอง ทำให้เกิดการ กระจายแรงกระแทกครับ รองเท้าทั่วไป รองเท้าวิ่งที่ไม่มีแผ่นคาร์บอนนะครับ เวลาเราวิ่งไปแล้ว แรงสะท้อนของแรงกระแทกนะครับที่เราลงแต่ละก้าวแต่ละก้าวนี้ลงบนพื้นนั้นมันจะขึ้นมาตามขาเลยนะครับจากฝ่าเท้าขึ้นไปหัวเข่านะครับขึ้นมายังสะโพกขึ้นมายังกระดูกสันหลังและถึงลำคอของเรานะครับ ทำให้เราเกิดอาการบาดเจ็บสะสมนะครับ ไม่ว่าจะรู้สึกว่าขัดเคืองหัวเข่าฝ่าเท้าเกิดอาการรองช้ำบ้างนะครับ หรือว่าเกิดเอ็นร้อยหวายนะครับอักเสบ รวมทั้งบริเวณแฮมสตริงหรือสะโพกของเรานะครับเส้นเอ็นต่างๆมันก็จะตึงนะครับ บางครั้งลามไปถึงก็ปวดหลังปวดบั้นเอวตามมาซึ่งสะสมทีละน้อยทีละน้อยนะครับ แต่คู่นี้หลังจากที่ผมวิ่งมาแล้วนะครับ ปรากฏว่า มันกระจายแรงกระแทกได้ดีนะครับเต็มฝ่าเท้าทำให้แรงกระแทกที่เราลงพื้นไปนั้นมันไม่ขึ้นมา 100% ที่หัวเข่านะครับหรือแกนกลางลำตัวขึ้นมานะครับ ทำให้ <coughs> หัวเข่าของเรานะครับแฮมสตริงของเรา สะโพก หรือว่าต้นคอต่างๆของเราเนี่ยผ่อนคลายลงนะครับ ไม่เกิดอาการบาดเจ็บสะสม อีกประการหนึ่งอันที่3นะครับ รองเท้าคู่นี้นะครับ จะมีน้ำหนักเบานะครับเพราะว่า เขาใช้วัสดุที่มันบางนะครับแต่ว่าทนทาน แล้วก็ระบายความร้อนได้ดีนะครับเป็นวัสดุสมัยใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราวิ่งแล้วเนี่ยน้ำหนักก็200กรัมกว่าๆเองนะครับ ขาผมเนี่ย200กรัมต้นๆนะครับ ขาผมก็ยาวเท้าของผมยาวประมาณ27เซนครับเบอร์ 42.5 หรือเบอร์ 9 US นะครับ ก็หนัก200กว่ากรัมเท่านั้นเองนะครับ ทำให้ รองเท้าคู่นี้ไม่หนักจนเกินไปนะครับ ข้อดีอีกประการหนึ่งก็คือ ราคานะครับราคามันไม่แรง เพราะว่ารองเท้าในตลาด รองเท้าวิ่งในตลาดนะครับถ้าเสริมแผ่นคาร์บอนเต็มแผ่นนั้นราคาก็จะตกอย่างน้อยก็ 7,000 8,000 ถึง 9,000 ด้วยกันนะครับแต่ราคาคู่นี้เนี่ย 4,000 กลางๆเองนะครับ ทำให้เราก็พอมีกำลังซื้อ ตอนแรกนี้ผมคิดว่ารองเท้าแผ่นคาร์บอนเต็มแผ่นนี้จะเป็นรองเท้าของนักวิ่งโดยเฉพาะ เนื่องจากผมเองเนี่ยเป็นนักวิ่งเพื่อสุขภาพนะครับ จะมาใส่วิ่งประมาณ5กิโล ถึง 6-7 กิโลนะครับวิ่งในแต่ละวัน ผมก็นึกว่ารองเท้า ซึ่งเสริมแผ่นคาร์บอนเต็มแผ่นนี้ไม่จำเป็นสำหรับผมนะครับ เพราะคิดว่าเราก็แค่นักวิ่งสมัครเล่นแค่นั้นเอง แต่เมื่อเราซื้อมาแล้วนะครับเราลองใส่ดูปรากฏว่า รองเท้าคู่นี้นะครับ เหมาะสำหรับ นักวิ่งสมัครเล่นหรือนักวิ่งเพื่อสุขภาพทั่วไปนะครับไม่ว่าท่านจะวิ่ง3กิโล5กิโลหรือว่า10กิโลนะครับ หรือว่าไว้ใส่เดินนะครับ หรือแม้แต่นักวิ่งที่เป็นนักวิ่งแข่งจริงๆนะครับ ก็สามารถใส่รองเท้าคู่นี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สาเหตุที่เป็นเช่นนี้นะครับเพราะว่า ถึงแม้ว่าเราจะวิ่งน้อยนะครับ 3-5 กิโล 10 กิโลหรือว่าเดินเล่นนะครับผมได้ทดลองมาหมดแล้วปรากฏว่า ถึงเราจะวิ่งช้านะครับค่อยๆก้าวนะครับเพจ7เพจ8รองเท้าคู่นี้ก็สามารถ ทำให้เราวิ่งได้อย่างสนุกสนานนะครับเพราะว่ามันจะเบานอกจากนี้เวลาเราลงเท้าแล้วมันจะรู้สึกนุ่มนะครับเหมือนเราอยู่บน เปรียบเทียบไปก็เหมือนโกหกนะครับเหมือนอยู่บนก้อนเมฆเลยมันนุ่มจริงๆครับ ทำให้ เรา save เท้าของเรานะครับทำให้เท้าของเราไม่บาดเจ็บ เพราะฉะนั้นเวลาผมวิ่งช้าๆเนี่ยครับบางวันเนี่ยนะครับ ก็รู้สึกว่ามีความสุขมากนะครับ ไม่ว่าเพจ7เพจ8หรือเพจ6ก็ตามนะครับ และบางวัน ถ้าผมรู้สึกคึกคะนองขึ้นมานะครับวิ่งตามเพื่อนๆที่วิ่งเร็วกันนะครับก็รู้สึกสนุกมากนะครับเมื่อใส่คู่นี้เพราะว่า มันเด้งครับเวลาเราลงเท้าไปแล้วมันเด้งขึ้นทันทีเลยนะครับมันช่วยแรงของเรานะครับทำให้ เรายกเท้าขึ้นได้ไวขึ้นนะครับแล้วก็ก้าวเท้าไปข้างหน้าได้ไวขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าท่านจะเป็นสายสุขภาพหรือสายแข่งนะครับรองเท้าคู่นี้ก็เหมาะด้วยประการทั้งปวงนะครับ นานๆผมจะเจอรองเท้าวิ่งที่ถูกใจนะครับสักคู่หนึ่งนะครับ ปรากฏว่าถึงแม้จะเป็นรองเท้าที่ราคากลางๆนะครับและเป็นรองเท้าของจีนนะครับ แต่คู่นี้รับประกันได้เลยนะครับหากท่านได้ลองใส่แล้วท่านจะติดใจแน่นอนนะครับ เนื่องจากราคาและประสิทธิภาพของมันเกินคุ้มจริงๆนะครับ ดังนั้นก็ลองหาซื้อกันดูนะครับ รองเท้า Q Kungfu นะครับ รุ่นโปร2นะครับ ตอนนี้ รู้สึกว่า รุ่นแรกที่ออกมานะครับเป็นสีม่วงกับสีเขียวมิ้นท์นะครับ ปรากฏว่า ขายไม่ถึงครึ่งเดือนนะครับเกลี้ยงตลาดเลย คนที่สั่งรุ่นที่2นะครับหมายความว่ารุ่นที่2นี่เขาก็ออกมาคนละสีนะครับจะมีสีส้มและก็สีน้ำเงิน ปรากฏว่าต้องรออีกประมาณเดือนกว่าถึงจะได้สินค้านะครับ รองเท้ารุ่นนี้ขายดีมากนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ลองดูนะครับใส่แล้วท่านจะมีความสุขกับการวิ่งนะครับ การบาดเจ็บก็น้อยลง นอกจากนี้ เราสามารถ ทำเวลาได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ และก็วิ่งยังมีความสุขนะครับ หวังว่าการรีวิวรองเท้าวันนี้คงจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะครับ แล้วก็ลองพิจารณาดูเปิดใจดูนะครับทางเลือกใหม่ของรองเท้าวิ่งที่ราคาไม่แพง แต่ประสิทธิภาพเกินคุ้ม Q Kungfu confirm ครับ